และนี่ก็คือแมตช์แรกของ Heartstomper เอาใจช่วยกันนะครับทำไมหัวแหว่งวะเนี่ย สวัสดีคุณผู้ชมนะ ถึงเวลาพบแมตช์แรกของ Heartstomper สักทีนะครับทำเป็นเข้มนะวอร์มมีมองกล้องนิดนึงนะฮะ มองอะไรวะ <laughs> มีคนตามหลังมาเหรอ อาจจะเป็นพวกเล่นของนะเป็นนักเนื่องจากเป็นนักมวยปล้ำจากประเทศไทยนะฮะก็เลยมีความเชื่อเรื่อง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนี่ดูหน่วยการซะก่อนครับ เสียงข้างนอกนี่เขาตะโกนเรียกเราอยู่ครับ พร้อมยัง โอ้โห แสงสีเสียง สุดยอดจริงๆเลย นี่ นักมวยปล้ำหน้าใหม่ของวงการนี้นะฮะ Stomper ครับ มาครั้งแรกก็โชว์ช่ำกันเลยทีเดียวนะ การใส่สูทมานะครับ From Thailand ซะด้วยนะฮะ โอ้ ท่าเดินนี่เลกเก้มากๆ
Man, the tag team scene has been on fire of late here in
จะพยักหน้าทำไมวะเนี่ย
WWE, and I think we're about to see another hot one.
อย่าเล่นใหญ่ มาก
There's no denying that this is a tremendous tag team combination.
โอ้ my god ยังไม่เลิกเล่นใหญ่ <laughs> ชี้นิ้ว
Reminds me of the old APA.
ชี้นิ้วซะด้วย ย่า เรียบร้อยฮะเดี๋ยวมาดู คู่หูเรา คู่หูเราเป็นบารอนนะครับ โอ้ นี่เพลงเปิดตัวเขาเหรอ โคตร biker แต่งตัวก็ biker มาแล้ว <laughs> มันต้องเดินมานิ่งๆอย่างนี้ด้วยเท่มาก เต้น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 
And his tag team partner
เต้น เต้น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 และ partner ของเรานะฮะ
from Louisville, Kentucky, weighing in at 275 pounds,
ผู้ซึ่งก้มหน้าตลอดเวลานั่นเอง
Baron Corbin.
บารอนคอร์บิน
Man, both of these teams are determined to walk away with a win.
ลูกเด็กเล็ก แดงก็มาดูหมดเลยคนวัยทำงานก็มาดู
Something's got to give.
เลิกดูแล้วไหนมาดูคู่ต่อสู้เราดิมันจะโชว์ช่ำขนาดไหน มันจะปักช่ำทำเกษตรขนาดไหนครับ ฟินเบลเลอร์ โอ้ my god โอ้ย ใส่เข็มขัดแชมป์มาด้วย
And their opponents first,
น่าจะช่ำน่าดู
from Bray, County Wicklow, Ireland,
เป็นแชมป์ NXT เลยนะฮะ
weighing in at 190 pounds, the NXT Champion,
โอ้โห NXT Champion
Finn Balor.
ฟินเบลเลอร์
Four of WWE's finest squaring off in what will assuredly be
ไม่ต้องนั่ง เหมือนนั่งตดเลยอะผมพอมีควันออกมาเหมือนตดโอ้โหขมคอ
an exciting tag team encounter.
ไหนดูอีกคนดิฮิเดโอ อิตามิ <laughs> มาแบบ
And his tag team partner
ธรรมดาเนิบๆฮิเดโออิตามินะฮะ
from Tokyo, Japan, weighing in at 182 pounds,
จากญี่ปุ่น เดินไคตุงมาเลย
Hideo Itami.
กางเกงฟิตเลย
Oh, the referee.
อย่าพูดมากดีกว่าของแบบนี้มันต้องไม่พูดมากมันต้องลงมือทำโอ้โหเราเจอกับแชมป์เลยเหรอน่าจะโหดน่าดู แมตช์แรกเจอแชมป์เนี่ย
And there's the bell. Oh, Michael, this is going to be fun to watch.
อุ้ยโอ้ โหถีบ ใจเย็นๆฟิน ไปเอาจะเล่นเต้นลีลาดกันเหรอเต้นลีลาด ยังไงฮะยังไงเด้งเชือกมาจัด ไป
If you haven't done it yet, check out
ฮะ ถีบเอาให้หมด มาเน่
WWE.com. You'll find updates and vlogs from all your favorite superstars.
อุ้ย อุ้ยสวน คนดูอย่าเพิ่งเฮ ครับ
Yeah, and don't forget to check us out on Twitter.
โอ้ย ผมยังไม่ได้เอาจริง
It's at Jerry Lawler and at Michael Cole.
ผมยังอุ้ยกดเร็วไป กดนั่น แหละถูกต้องไป
Why Michael Cole? Yeah, that's original.
ทุบหลังทุบหลังช่วย หน่อยช่วยหน่อย
Oh, and a terrific reversal by Finn Balor.
อายะนี่นี่ เชียร์กันเข้าไป
I wonder what Rogers is thinking at this point of the match.
เชียร์กันเข้าไป ฮะฮะ
Definitely looking good so far. Hasn't taken too much punishment up to this point.
แชมป์เห รอแชมป์เหรอตบแชมป์หมด อะ มานี่ เอาเลยเฮ้ยอ้าวอยู่ดีก็ลงไปนอน <laughs> ลากมาทำอะไรเนี่ย มา อุ้ย
Today, too fast.
ไปให้เขายันหน้าทำไมเนี่ยเฮ้ยอย่าไปแท็กไม่ เอาเอาฮิเดโอะมาทำไม
And there's the tag.
ฮะ
Oh, he missed.
ฮิเดโอะอุ้ยโอ้โหมาถึงช่ำเลยฮิเดโอะเวละ
Oh, nobody home that time.
โอ้โห back suplex ชิบหายละจังหวะนี้
He might not even know where he is after that attack to the back of his head.
บาลอน กดทันเมื่อกี้ครับกดทันนี่กดทันฮะฮะกระโดด
Oh, wait, nice reversal.
เหยียบท้อง
Oh, I think this man means business.
นี่นะที่ หลังแอนไว้แล้วฮะอิตามิเหรออิตามิ อิตามิ ทุบเจ็บไหมเนี่ย
What a match this is going to be.
เหมือนจะ เจ็บเองเอ้ย
I've been looking forward to this one for a long And he gets into the ropes.
ท่าอะไร โอ้ย เฮ้ยโอ้โหโดนเชือกพอดี ไม่ได้แดกบอกเลยไม่ได้แดก โอ้ยดีทันนี่โดน12
Quick thinking to avoid that.
ตีนยังจะช่ำไหมล่ะช่ำไหมล่ะฮะ
Talk about catching a beating.
อิตามิเหรอ tag team แชมป์มาเลยเนี่ยฮะ ยังไงอุ้ย
Hideo Itami reversing it.
อุ้ยบิดลิสล็อกตายห่าแล้วชิบหายแล้ว
Incredible.
กดช้าไปด้วยเมื่อกี้โอ้
Oh!
โอ้ยจักรแลหักแล้ว อย่ากดทันเว้ยบอกเลย นี่
Today, too fast.
ผัก not today too fast
And Hideo Itami reverses it.
มันก็กดทันเหมือนกันโอ้ยกรรมการตาย กรรมการตายแล้ว โอ้กรรมการช่วยผมด้วยโอ้ ยังไม่ได้เอาจริงนะใจเย็นโอ้ยเอาแล้ว
A lot of pride on the line here in this tag team encounter, but only two of these competitors wound up getting what they came for, the win.
อย่า ถ้าอะไรเนี่ย ห ลังตู ยังจะให้หลังมัน ไอ้นี่มันจอมเล่นหลังนี่หว่าไม่น่าเมื่อกี้กด ทันกดทันบอกเลย
Quick thinking to avoid that.
กด
My God, his body's been through hell, and his ribs have borne the brunt of the attack.
ทำไมเราโอ้ย ดีดีจอ เด้ง
Man, I hope we can get a doctor out here as a precaution.
ขานี่ชี้ฟ้า เลย ใจเย็นอิตา มิขอโทษ
Damaged ribs like that can make it hard to breathe.
ทำอะไรน่ะ เอาไม่เหยียบ ทำ
And this heartless attack continues.
ท่า หยามมาก เฮ้ยกดเลยเหรอ ใจเย็นสิ พวกนี่เอ้ยไม่ทัน 2โอ
That can't be enough, can it? And he escapes with a kick out.
เค หยุดเลยหยุดเลย ลุกดิ ลุกแล้ว เมื่อกี้กดทันด้วยครับน่าจะได้หลุดอยู่นี่ไงแล้ว
Narrowly avoids the attack there.
ลุกขึ้นมานี่เอาต่อยไม่โดนอีกเด้งเชือกมาจัดเต็มเอาอะไร
Out of nowhere.
ให้ตาย เหอะโอ้
He's showing no signs of letting up.
โอ้
Hideo Itami is fairly new to the American sports entertainment scene, but that doesn't mean he's not an accomplished competitor.
ชิบหายแล้วไม่ไหวแน่ เลย stamina จะหมด เต้น ลีลาดโอ้อัดกับ turnbuckle
Itami has reached near legendary status in his homeland of Japan.
ชิบหายแล้วมันคิดจะทำอะไรใจ
Where I might add, Itami is a former tag team champion, junior heavyweight champion, and heavyweight champion.
เย็นอิตามิโอ จุกแล้ว เฮ้ยอุ้ยหลบ ได้
It's no wonder he's a big deal in Japan.
หลบได้ว่ะยังไงนี่ตบแล้ว
He may be in the best Physical condition I've ever seen him in.
ตบ หน้า signature มานี่
Going for the big, oh my, great move by Rogers.
ได้เวลา ท่า Heartstomper ครับ ท่ากระทืบหัวใจใน
That may be enough for Rogers to win this thing.
ตำนานกระทืบหัวใจกระทืบหัวใจ มานี่เลย เฮ้ยมันบิด wrist lock อีกแล้ว โอ้
No, Tommy reversing it.
โอ้
Incredible.
เฮ้ยมันกดง่ายๆอย่างนี้เลย เหรอจะหยาม
Hook it in, and he breaks the cover, forcing the referee to stop the count.
เกินไปหน่อยแล้วไม่เอา นะ บารอน
Well, that's just not enough to get the job done.
ฉันต้องให้นายมาเล่นแล้วว่ะ ดู stamina เลือดเหลืองแล้วเนี่ยจะแดงแล้วโอ้ยนี่ก็โหดจังเลย
And the elbow lands.
ไอ้นี่จะโหดไปไหนเนี่ย โอ้ย เฮ้ยมันไปเอาฟินเข้ามาอีกโอ้ยไม่ไหวแล้วกูไป
And here's the tag.
tag ก่อนละโอ้ย นี่ทันเว้ยเฮ้ยทันเว้ยเฮ้ยบาลอนมาบาลอนเฮ้ยจะจับบาลอน
Not today, too fast.
แล้วโอ้ย
Almost knocked silly by that strike.
นี่โอ้ย
Yep, there's the reversal by Finn Balor.
บาลอน tag มือกูทีมยื่นมือมาแตะกูก็ได้
Oh, he's the guy his opponent, and what's he going for here?
โอ้โหโอ้โห suplex โอ้ หลังแอนเลยโอ้ แค่นี้ยังเล่นหลังไม่พออีกเหรอ ใจเย็นนะ ใจเย็นใจเย็นหยุดโอ้กูกดไม่ทันอีกแล้ว โอ้ยกูตาย
The tag team scene here in WWE is undergoing a bit of a renaissance, and it's
โอ้โห หมดกันเพิ่งกินมา ม่ามา
because of, and will this be it?
เอ้ยไม่ทันชิบหายแล้วอุ้ยไม่ทันไม่ได้อุ้ยเกือบไปแล้ว
It may be.
อู้ หลบได้
Oh, wait, nice reversal.
หลบ ได้กูจะ tag กูจะ tag เอากูจะไม่ได้จะขึ้นเชือกกูจะ tag โอ
Right in the mouth.
Having come up through the dojos in Japan, Finn Balor brings a certain toughness to him in the ring that not everybody possesses.
้ย ขา กู ไม่ต้องพลิก ตัวกูได้ไหมเนี่ยโอ้ย
And you'd have to credit Finn Balor's time in Japan for his extensive knowledge in submission wrestling.
ลงไม่ขึ้นแล้ว ต้องรอสวน อย่างเดียว โอ้ยอ ย่า เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหเอาอีกแล้วท่านี้
Cole, what's he got in mind?
เฮ้ยโอ้
What a shot!
กูตาย เลือดกูแดงแล้ว
Uh-oh, climbing the turnbuckle.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่า ท่าอะไรเนี่ย กูเตรียมหลบก่อนละ
Look at this hang time.
ไม่ทันอีกโอ้
Incredible. Look at this energy from Finn Balor. Look at these moves.
โอ้ย
This is
หยุด
awesome. I don't know how he does it.
หยุด ไปเลยกูได้เวลาไป
I've been in the business a long time, and I haven't seen anyone with the energy and ability of Finn Balor.
tag แล้วบาลอนเข้ามา บาลอนไปเจอกับอิตา มิกูถีบ ก่อนไปละกันเนี่
He didn't need a GPS to find the mark.
ย ถีบก่อนไปเลย นี่ถีบก่อน
The referee getting involved now.
ไป ฮะ ไปก็ได้
And he finally gets out of the ring.
เจอกัน
Getting back to Balor's time in Japan, it should be noted that he's a huge star over there, as well as in the United Kingdom,
ไอ้ฟินเนี่ย นี่นะเล่นกูบน เวทีไปเยอะมาเล่น ล่างเวที มาเล่น นี่แหละเอ้ย
in his homeland.
What a move!
โอ้
What a smart move!
เอาละครับมีการ ต่อสู้กัน2
The leg's in bad, and I mean bad shape.
กลุ่มนะฮะ ระหว่างกลุ่มล่างและ กลุ่มบนครับโอ๊ย
I guess winning the match isn't enough tonight.
จิบหายแล้ว
Yeah, I don't think he wants his opponent to be able to walk out of here.
ฟินจะหนีไปไหนคิดว่ามึงจะกระแทกกูลุงจะเดินทิ้งไปง่ายๆฮะ มานี่ไม่ต้องเข้าไปไม่ต้องเข้ามา <laughs> เฮ้ยบาลอนก็โหดโอ้โห
From our vantage point, it doesn't even look like a sweat has been broken.
บาลอน นี่ตบอิตามิ รัวๆเลยอะ ชิบหายแล้วมานี่ ลงมาข้างล่าง
God, there was nothing accurate about that attempt at offense.
ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเลย <laughs> นี่
Oh, the shoulders are down.
เฮ้ยกดแล้ว1 2โอ้โหไม่ได้อีกมานี่เลย power อัดกับ
And Hideo Itami reverses it.
กระเบื้อง
Oh, you're right, Cole.
หายแล้วบา ลอนโดนเล่น
Finn Balor is a global phenomenon, and he looks well on his way to becoming one of America's biggest stars, too.
เฮ้ยสู้เขา สู้เขา ไม่ได้แล้วต้องไปสกัดไอ้ ฟินนี่ก่อน ลงมาฟิน มานี่เลยเอาทำไมเหนื่อยเองนี่โอ้ย
Great match here, but if you missed any of the matches from this week, go to WWE.com to catch up on
ตบคืน เฮ้ย power punch เฮ้ยข้างบน
all the action.
ชิบหายบาลอนโดนกระทืบ
I go to WWE.com all the time to catch up on the Divas.
บา ลอนสู้เขา เฮ้ยอ้อ
When this guy's on,
โอ้
look out.
อย่า
This is what makes him one.
อย่า
Oh, nice counter.
โอ้ย หายละ ตายตายกูโดน suplex อีกแล้ว เฮ้ยข้างบนก็จัดมา โอ้โห
And he's in there trying to get something going for his partner.
สุดยอด มัวแต่ดูข้างบนโอ้กูโดนจับอัดเอ้ยกด แล้ว
This might be it.
1 2อุ้ยหูยังไม่เสร็จอีกเหรอ เวนเอ้ยโอ้ยข้างล่างนี่ก็อะไรนักหนา ฟินกูพอแล้วโอ้โหบาลอน
Great offense by Baron Corbin.
แม่งโคตรโหดโอ้โหถีบ เฮ้ยไม่ต้อง เข้าไปเลยฟิน
You know, Cole, I've been watching Hideo Itami ever since he came to the States, and I think I can confidently say that he knows more moves than maybe anybody.
ลงมานี่มาเล่นกับกูข้าง ล่างมา เล่นกับกูข้างล่าง เฮ้ยข้าง บนเฮ้ยบาลอนแม่ง ulti นี่มาโอ้โหสุด ยอด
Corbin's aptly calling his finishing move the end of days, signaling the end of days here.
GG แล้วแบบนี้ โอ้นับหนึ่งกู ชูมือรอ เลย 2
End of days for his opponent, end of this match.
3 เย้ มันต้องอย่างนี้ โอ
Oh, they mesmerized the WWE Universe in that match.
้ นี่ครับช็อต Heartstomper นะฮะนี่ไงล่ะ ซ้ำด้วยการทืบหัวใจ นี่ไงแล้วเจ็บช็อตนี้บาลอน ulti ครับ ยืนรออย่างนานทีนี้ก็ไปเล่นไปยุ่งกับเขายุ่งกับเขาเหรอ บาลอน ulti โอ้โหท่านี้บาบเขาให้ กดเรียบร้อยนับ1 ถึง 3 easy มันต้องอย่างนี้
Here are your winners,
บาลอน เอ็งเจ๋งมาก
Hardcore
เอ็งเจ๋งมาก
Rogers
<laughs> เย้
and Baron Corbin.
เย้ชูมือดิ
I love a good tag team match, and this one was unforgettable.
ชูมือ
I mean, these teams gave us
ขึ้น turnbuckle
everything they had, and the WWE Universe is the true winner in this one.
เย้เราหรือ
And don't forget, you and I, we have the best seats in the house.
เกิดมา เพื่อเป็นตำนาน
That's what I like to call a statement win, Michael.
โอ้ได้รับชัยชนะเ ป็นสิ่งที่
I couldn't agree more.
หอมหวานเหลือ เกิน
What an amazing
Please welcome my guest tonight.
<laughs> มีสัมภาษณ์ด้วยเหรอเนี่ย แขกรับเชิญของเราคืนนี้นะ คะ
Let's talk about what happened out there tonight.
มาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องคืนนี้หน่อย ค่ะ
You just finished your first match in an NXT arena.
<laughs>
So how did it feel?
คุณได้สิ้นสุดแมตช์แรกใน NXT แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ อะไรวะเนี่ยมีให้เลือกตอบด้วยเหรอ เป็นครั้งแรกที่จะคุยกับคุณผู้ชมนะฮะ ฉะนั้นการเลือกตอบเนี่ยก็ทำให้เปลี่ยนลักษณะนิสัยเราได้นะโอ้แน่นอนเนี่ยเราต้องเลือกข้อนี้ครับ ผมนี่แหละแชมป์ในอนาคต ที่ยืนอยู่ตรงหน้าคุณตอนนี้คืออนาคตแชมป์ WWE ครับ เป็นหน้าใหม่แห่งวงการนี้ และเป็นทายาทที่แท้จริงของ WWE ยอมรับซะเถอะ เพราะว่าผมคือนักมวยปล้ำที่ดีที่สุด และคนที่โคตรเก่งแบบผมเนี่ยในยุคยุคหนึ่งมาแค่คนเดียวเท่านั้น จบป่ะ ดูทำหน้า
Thanks for the time. Back to you.
<laughs> ทำหน้าแบบอีนี่มันขี้โม้จังเลยวะ แมตช์ต่อไปตามมาติดๆครับ เจอกับใครนะแซมมี่เซนล่ะ โอ้โห
And approaching the ring
แค่ท่าก็ยอมแพ้แล้วเนี่ย
from Montreal, Quebec, Canada,
คล่องตัวจังเลยนะ
weighing in at 205 pounds,
นั่นแน่ foot step นี่
Sami Zayn.
ไม่รู้จะ ช่ำไปไหน
You can feel the intensity level inside the arena rising. Oh,
เต้นยันพรุ่งนี้เลยไหม
the look on this guy's face tells me he's about to inflict some major pain.
ชาตินี้มันจะถึง เวทีไหมเนี่ยเต้นไปเต้นมา
Whew, you better look out.
เอา สนามพับเก็บไปเล่นที่บ้านไป ให้ตายเถอะ ยังไม่ขึ้นมาอีก <laughs> ยังเต้นอยู่ แฟนคลับเขาเยอะแฟนคลับเขาเยอะ ชิบหายแล้วน่าจะเข้มน่าดูคนนี้ครับ เดี๋ยวก็มึนหัวตายหรอก เอาเข้าไป ไม่ดงไม่ดูมาแล้วครับ ของแบบนี้มันต้องลอง อันแน่ก้มเป็นกอริลล่าเลย เป้งเป้งเป้ง
This will surely be a true mono.
ปั๊บโอ้ โหนี่ไงเล่าถ้าเอ้ย
It's Tyler Breeze. This is going to get interesting.
ไทเลอร์บริส
Real interesting.
มาทำไมเนี่ยเอ้ยอย่าไปสนใจมันสิเดี๋ยวก็โดนบอกนี่ไงเล่า
Getting his attention with a vicious strike.
เดี๋ยวเหมือน ในของจริงเขาก็แบบพอมีคนมา distract ปุ๊บเราก็สนใจมันแล้วก็
Oh, out of nowhere.
โดนอุ้ย โอ้อะไรเนี่ย มันกดทันได้ยังไงโอ้โห too late too late โอ้โห too fast
Man,
อ๋อ too late แล้วกูเอ้ย
talk about putting a target on someone's back.
ไทเลอร์บริสมาทำอะไรมึงแค้นกูเหรอ โถ่เอ้ยเราแค่ชนะ นายในสนาม
I wonder what Rogers is thinking at this point of the match.
ซ้อมเองมันไม่มีอะไรเล ย
Here's somebody who's willing to do just about anything to get to the top.
โอ้ โห too late อีก แล้ว โอ้
I like it. That's the way it should be.
ไอโหด โอ้ยกูกดไม่เคยทันเลย โอ้ย โอ้
Oh, the elbow connects.
โอ้ยยังไงนี่ headbutt ตบหน้า มานี่เลยโอ้ โหมันเคาน์เตอร์ได้
Turning it around, it's Sami Zayn
ตลอดเวลา
with the reversal.
จะเก่งไปไหนเนี่ยนี่สวนมา
Oh, wait, nice reversal.
อัดเข้าไปนี่เด้งเชือกถีบสองตีนเต็มหน้าไหมล่ะ
The human body can only absorb so much of that.
เจ็บไหมเจ็บไหมไม่เจ็บไม่เจ็บ ไอ้บีทเอ็กเซลมันจะมายืนจ้องทำไมเนี่ย
Oh, out of nowhere.
เออ กดโอ้โห too fast ยา
Seeing attacks to the back of the head reminds me how thankful I am to be sitting right here.
โอ้ย ไม่ต้อง ตบมือเลยไอ้บลิ สโอ้ยหลบ ได้ว่ะเอาว่ะ
Yeah, I wish I were as thankful.
สวนว่ะเอ้ยโอ้โหช้าไป ยาอ้อ
It doesn't get more painful than that.
ไม่ไหวแล้ว โอ้ เอาสิวะ
Nobody home there.
ทำไมมัน ตีมันไม่ได้เลยวะเนี่ย
Nobody home? That looked like the house has been empty for months.
ให้ตาย เหอะ เก่งเกินมาแล้วโอ้ยทำอะไรโอ้โหแขนหัก ไม่ต้องตบมือบีทเอ็กเซลเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เฮ้ยมันมาได้ยังไงเนี่ยงง
Oh, no.
กดทันวะเฮ้ย
Sami Zayn is in deep trouble.
แซมมิส
I mean, real deep.
ทำไมมัน โอ้โห นี่มันมีตัวตนปะเนี่ยทำไมต่อยมันเราเจ็บเองตลอดเลย
He's really taking over this match now.
อ๋อไม่ไหวแล้วชีวิต ทำไมก็ต้องมาเจออะไรอย่างงี้ด้วยโอ้โห กดเลยเหรอใจเย็นๆพวก
Going for the cover.
โอ้ยหนึ่ง
Oh, look at that.
สองจัด ไป
He managed to get a shoulder up.
Well, like they say, Cole, timing is everything.
เอ้ยพอแล้ว หลบได้
Just
หลบได้
to avoid that.
เด้งเชือกมาไอ้ทำไมมันไม่เด้ง เอ้า
Talk about sending a message.
โอ้โหท่ามัน
What power.
ม้วนหน้าม้วนหลังเต็มตัวไปหมดเลย
What a slam. What damage.
Yeah, that sent a message, all right.
อย่านะ
Message of pain.
อย่า จะทำ อะไรกูกด
Really pushing his opponent to the limit here.
ทันโว้ยนี่
And there's the reversal. Not today.
สวน สวนตบสองหู
Too fast.
นี่ไง แล้วนอนลง
And that shot was dialed in.
ไป มา ขอ Heartstomper ทีหนึ่งดิ เลย
Uh-oh. What do we have going on here?
Stomper Stomper ขึ้นมา
If he continues to get his way like this, the match will easily become one-sided.
ทืบหัวใจ ชาร์จ finisher ดีกว่ามาลุกขึ้นมา
Extra slow getting back to his base here.
เฮ้ยมันไปคุย กับบิทเอ็กเซลกรรมการ เรียบร้อย เสร็จ
You superstar.
Release the Kraken โอ้ย
Wait, reversal.
โอ้โหมันสวน มันทำอย่างนี้ได้ยังไง กูอุตส่าห์ชาร์จมาตั้งนาน
He'll be feeling the effects of that for a while.
เออ โอ้
What a display of power that was.
โอ้ โอ้ พอแล้ว ยังอีก โอ้ยโอ้โห
It is so...
ท่านี้
The shoulders are down.
เฮ้ย กดเลยเหรอ
And the shoulders up in time.
ไม่ได้ ไม่ได้
Well, as long as it's up before...
โอ้
And he comes crashing down.
โอ้
Executed
จะเก่งไปไหนเนี่ย
perfectly.
Look at this.
พอเถอะ นะ
This could be it.
เหนื่อยแล้ว โดน โอ้โอ้ยทำอะไรเนี่ย จะทำอะไร จะโดดถีบเหรอ เฮ้ย อันนี้เกินไป อันนี้ โอ้
That's it. He's done. I love watching these replays.
โอ้ my god เออออกใครเดินไปสู้มึงได้เนี่ย ไอ้ไทเลอร์บีทก็ยืนสะกดจิตอยู่ข้างล่างเนี่ยอะ หยุดอ๋อ
Making it look easy. Well, we're on the move here.
อ๋อ มานี่เลยนี่สวนมั่งเถอะ เหนื่อยจะตายอยู่แล้วเนี่ย มา ขอทีเถอะ
That's like watching someone being manhandled.
นี่ไงเล่า เอ็ด
What force.
ยำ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 
No kidding, what a slam.
ยำ
Wow, if he keeps throwing those kicks, he's going to get tired.
กูขึ้นละ
Oh, once you get out of the ring, anything can happen.
โอ้ยไม่อยู่แล้วเดี๋ยว โดนลมไอ้ไทเลอร์บีส
You've got exposed steel, concrete, the barricades, and all of it can be used to cause massive damage.
เอ้ยทำอะไรอะ ทำอะไร โอ้นี่มันช่วยพยุงเพื่อนขึ้นมา มึงขึ้นมาเลย มา นี่
Moves like that can upset your opponent more than hurt them.
มันเจ็บมั้งไหมเนี่ย มันถึกทนนานเหลือเกิน มานี่
Look at the pain on his face after that neck breaker.
ทีเถอะ นี่ จัดไป
He is just getting busted up.
เจ็บปวด รวดร้าวใช่ไหมล่ะ มานี่เลย ขอใส่คืนบ้างดิ ไม่ไหวแล้วไอ้บ้านี่ นี่เต็มตัว ตัวนี้ส้มไปแล้ว
Both of these competitors have so much resolve, it's going to take a minor miracle to keep one of them down.
มา ขอหน่อย เถอะ ท่าอะไรเอ่ย โอ้โห swing Giant Swing Giant Swing
I don't recall the last time I saw him tossed around like that.
นี่ swing swing ขึ้นเชือกละงานนี้ เสร็จแล้ว
The more punishment he...
โดด
Oh, and he eats the canvas.
เอาหลบอีกไอ้บ้าเอ้ย โอ้ยาโอ้โห
Look out.
suplex อ๋อ
Looking to go skyborne.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอ่ะยา อย่า ulti
Look out below!
เฮ้ยไม่ กดแล้ว
Going for the cover.
โอ้จะเหนื่อยแต่ไม่ได้หรอกบอกเลย ไม่ได้ โอ้ยจะตายแล้ว จะตายแล้ว
And the offensive display by Sami Zayn.
โอ้ยมันโหดขนาด นี้ ไอ้ข้างล่างนี่ก็ผิด เอาละจับเด้ง turnbuckle เลยครับ คิดทำอะไรโอ้ พอ เอาเต้นลี ลาดเต้นลีลาด
You have to wonder what's going through these guys' minds in a match of this magnitude.
โอ้ โหโอ้โห DDT
He's delivering an old-fashioned
จะตายแล้ว
butt kicking right here.
โอ้เจ็บปวดรวดร้าว กูจะตายแล้ว แซมมี่
Sami Zayn has eyes to finish.
อย่า
No way. What a move from Sami Zayn.
โอ้ยมันกดอีก แล้ว
That's how you impress the
อย่าอุ้ยหนึ่งไม่ได้อุ้ยชิบหายแล้ว
WWE Universe, folks.
สามโอ้ยัง กูยังไม่ยอม กูยังไม่ยอมโอ้ยหลบหลบโอ้ โอ้ พอแล้วพอแล้ว หลบได้
Gonna have to compartmentalize some of the pain that's been dished out and find a way to forge on.
จะสวนมันได้ตีก็ไม่โดน เนี่ย โอ้ยโอ้ยมัน ไม่น่าจะมีตัวตน นะมึงเนี่ย
Can this guy stand?
โดนจากโอ้โหดีดี <laughs> ขาชี้ฟ้าอีกแล้ว
Whoa! Don't get up.
เฮ้ยชิบหายแล้วมันชาร์จ ulti อย่าไม่ให้มึง ulti กูหรอกกูต้องกดให้
I'm surprised at all.
ทันนี่
What a counter that was.
ไม่ได้ไม่ได้ อะไรอ่ะ จะมาเรียกทำไมแล้ว จะไปสนใจเขาทำไม
He's in big trouble.
Makes the cover.
แล้วจับกดอีกแล้วนี่นะ ไม่ต้องไปสนใจเขาเลยฮาร์ด
Going toe-to-toe here.
ไอ้บ้าเอ้ย อีด โดนอีกแล้ว โอ้โหมันจะกดเท่า
Could this be it?
ที่จะกดได้หนึ่งมาแล้วโอ้สองไม่ได้หรอกบอกเลย
I think so.
ไทเลอร์นี่มันทำแสบมันจะมาให้เราสนใจทำไมเด้งเชือกแล้ว ยันหน้า
He's making a statement here with this attack.
ให้เอาดิ ขอบ้างเถอะไม่ไหวแล้วจับกดเลยได้ไหมเผื่อได้อะเผื่อฟุก
And into the cover.
นับหนึ่งนับสองนับโอ้ยเหนื่อย โอ้ ไม่ต้องนั่งขัดสมาธิลุกขึ้นมา
I just can't get over the physicality of this match.
เดี๋ยวก็โดนอีกเอ้ยโอ้นั่นไง
This has been brutal.
โดนอีก แล้ว
Brutal and very, very painful for these guys.
อ๋อ เฮ้ยทำอะไร ท่าอะไรอีกเนี่ย โอ้โหหลบได้หลบได้ยังไงลุกขึ้นมานี่ขึ้นมาดิ
What is this? Why does he have to get involved in what was otherwise a really good matchup?
ไม่ต้องไปสนใจเขาได้ไหม เนี่ยมันทำยังไงให้มันไม่สนใจวะ โดนอีกแล้วเนี่ย
Uh-oh, Sami Zayn going in.
โอ้โหแล้วไม่มีโอกาสที่จะเคาน์เตอร์ด้วย โอ้ จะเอาให้กูแพ้ให้ได้ใช่ไหม นี่แล้ว
Thinking to avoid that.
นี่แล้ว เฮ้ยมันเรียกอีกแล้วว่ามันจะเผด็จศึกแล้วเนี่ย โอ้โหมันจะโกงไปไหนเนี่ย แล้วดูเขาโดนอีกแล้วเนี่ย อะไรวะ
And he's in. Hey, this may very well be it.
เฮ้ยไม่เอาดิหนึ่งโอ้ พอแล้วโอ้โหแมตช์เรตติ้งแม่งจะ5 ดาว อยู่แล้วเนี่ยโอ้
Oh, there's some good contact there by Sami Zayn.
ยอมแพ้ได้ ไหมเนี่ย
Sami Zayn always finds a way to stay in a match.
ไอ้บ้าไทเลอร์เดี๋ยวก่อน
This superstar is so gifted athletically, and when you add to that the fact that he feeds off the crowd, it is a devastating combination.
อ๋อโอ้อัด turnbuckle ยา พอแล้วนะ
Are we going to see it?
อะไรนะ ulti เหรอไม่ใช่โอ้โห gonna see it โอ้เด้งจะตายห่าอยู่
The Exploder suplex.
แล้ว
Oh, that's one of the most devastating There is. Oh, man.
ลากมากลางเวทีแล้วมันจะกดแล้ว
How do you stand after an attack like this?
ใช่ไหมเนี่ย โอ้ ไม่น่าได้โอ้ไม่ทันโคตรเล็กโอ้ยังได้อยู่
Here he goes for the win. Let's do this.
โอ้ย เอาวะ ให้มันรู้ว่ามันไม่ได้หมูหมูตูไม่ได้มาเล่นๆโอ้
Turning it around, it's Sami Zayn
ตีอะไร มันก็ไม่ได้เลยเนี่ย
with the reversal.
มันสวนหมดเลย โอ้ อัด turnbuckle อีกแล้วมันทำอะไรอีก พอแล้ว
These guys are giving it absolutely,
คิดจะทำอะไร โอ้
and Sami Zayn getting it done. Now that is just dangerous.
ยังจะ replay อีกเหรอ
No kidding.
ขาติดกับเชือกแล้วเนี่ย จับกู เอาอีก แล้ว
He thinks he has it.
ยอมแพ้เลยได้ไหมเนี่ยกดไม่ได้โอ้ย
There's your winner, ladies and gentlemen.
ไอ้ไทเลอร์ มึงเลยเพราะมึงเลย ทำกูเสีย จังหวะไปหลายช็อต
Oh, boy.
มาก
That was
มึงชนะไปเลยกูให้
Zayn!
เดี๋ยวก่อนวันหลังกูมาแก้แค้นแน่นอนไอ้ตัวเนี้ย
Now that's certainly a well-fought victory. That's a big win right there.
ไอ้ไทเลอร์บรีดเอ็กเซลเนี่ยเดี๋ยว ก่อน
Anytime you pin
ตายเหอะ ยังจะมาสัมภาษณ์อีกเหรอ
Please join me in welcoming my guest tonight.
เฮ้ยจะมาสัมภาษณ์เราคนเดียวเลย
Let's talk about Tyler Breeze.
เรามาพูดเกี่ยวกับไทเลอร์บรีสกันหน่อยนานจัดไป
He attacked you tonight during your match. Do you have any words for him?
เขามาโจมตีคุณระหว่างการแข่งขันอยู่มีอะไรจะพูดกับเขาไหม จัดไป I'm unstoppable ผมไม่แคร์หรอกนะว่าใครจะมาโจมตีผมจะเป็นบร็อกเลสเนอร์หรือมาร์คเฮนรี่หรือใครก็ตามแต่มันไม่สำคัญผมจะสู้จนกว่าจะเป็นผู้ชนะไม่มีใครหยุดผมได้ทั้งนั้นเดี๋ยวเร็วๆนี้พวกเขาจะได้เห็นดีกัน ยังไม่เลิกทำตาเหลือกอีกเลย
There you have it. Back to you, Cole.
ได้ยินแล้วนะคะตัดภาพไปที่โคได้เลยค่ะ บรีดเอ็กเซลโอ้ยแมตช์หน้าเจอไทเลอร์บรีสด้วยกูได้เวลาคิดบัญชีแล้วคุณผู้ชมครับเอาละฮะมาติดตามเนื้อเรื่องกันต่อใน part หน้า <laughs> มีเนื้อเรื่องด้วยเหรอ มีดิมากวนตีหนึ่งที่ขนาดนี้ต้องจัดให้สาสมใจเลยทีเดียวนะฮะโอเคเจอกันใหม่ part หน้า See you again this day เจอปืนครับผม